สสหรือสว ผมดีใจที่เพื่อนสวทั้งหมดชุดใหม่ได้เข้ามา ทั้งเพื่อนผมก็ได้เป็นประธานวุฒิ ผมก็เขียนกลอนต้อนรับท่านในขณะที่ท่านมาทำหน้าที่ ท่านครับ หัวสวร้ายแรง น่ากลัว กว่าที่พวกเราได้ยินข่าวครับ ผมได้รับข้อมูลแล้วผมกลัว เพราะสวสมาชิกวุฒิสภามีอำนาจกลั่นกรองกฎหมาย มีอำนาจอำนาจคัดเลือกบุคลากรองค์กรอิสระ มีอำนาจที่สามที่สี่ ถ้าไม่ได้คนสุจริต เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบผิดพลาดเลยครับ ยกตัวอย่าง ฝีมือของท่าน เลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายทั้งชีวิต ไม่ได้รับเลือกครับ กลับไปเอาอธิบดีกรมทางหลวง ไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้นครับ มันจำเป็นต้องผู้ประชาชนจะไม่เข้าใจ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กกต.ได้แจ้งความแก่ท่าน สองร้อยยี่สิบเก้า คน เป็นพรรคการเมืองใหญ่ ซึ่งทำคลอด จากพรรคฝ่ายค้าน มาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านครับ มีคณะรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหา มีสมาชิก หนึ่งร้อยสี่สิบ คนอยู่ตรงนี้ ถูกกล่าวหาจาก กรรมการ ยุติธรรม ผมไม่เคยเห็นว่ามีคณะกรรมการ คดีใดจะมากมายขนาดนี้สามัคคีกัน มีทั้ง